<coughs> ตักบาตรเทโวบ้านเฮา ส่วนหนึ่งแล้วแล้ว เข้าไปแล้ว แล้วแล้วจั่งได้มาถ่ายรูปให้หมู่ จ้า จ้า เอาสวยๆ เลยเนาะ ถ่ายให้สามีก่อน สามีบ่ได้เข้ากล้องจักเทื่อ ล่อใส่ถ่ายเอา มือคล้อง มือคล้อง
ประธาน อสม. คือว่ามาถ่ายรูปให้เนี่ย
อ่ะ ถ่าย มกทายก
ไปทางใดล่ะ สุเทียคือถ่าย
เมียผู้ใหญ่
ถ่ายพอดี
กับผู้สวย
เอาถ่ายเขาแน่
อันบ่แม่นถ่ายซื่อเด้เนี่ย ลงโซเชียลพร้อมเด้เนี่ย หมู่ฮู้ หมู่เห็นทั่วประเทศเลยเด้เนี่ย ตาอ่อน ตาอ่อน มกทายก นี่ผู้ช่วยเรา ผู้ช่วย สิแล้วกับตอนนี้ละจ้ะ วัดป่าบ้านโนนกกขา เจ้าของบ่ได้ถ่าย ตอนใส่บ่ได้ถ่าย ตอนใส่บ่ได้ โอ้
ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่าย
ตอนใส่บ่ได้ถ่าย แต่ว่าตอนถ่ายบ่ได้ใส่
โอ้ย
บ่ผิด เออ เต็มแล้ว มาเอา มาเอา
โอ้ย เพื่อให้เห็นเขาเลยเพราะ
สิประมาณนี้ ตักบาตร ส่วนที่ใส่แล้วแล้ว เพิ่นก็เข้าไปถ่าอยู่ในศาลา ทยอยกลับ